โอเคนะสวัสดีทุกท่านด้วยตอนนี้นะครับ เราก็อยู่กับ15 W 3 10 35 B เอ้ย 38 A โอ้ยมาอีกแล้วเรา ก็ Snapshot นี้ก็ มีการอัปเดตอยู่ 3 อย่างหลักก็คือ 1 AI ของ Monster Indie ขึ้นไปมึงไปจาก ตรงนี้นะ อ๋อลืมใส่พิกัดให้มันนี่เอง ก็ว่าล่ะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนเป็น game mode Game mode 0คือ skill อ้าวเฮ้ยชิบหายละ ไม่น่าเลย เราลืมไป ก็ถ้าใครสังเกตคือ นู่นคือเราได้ที่จากเดิมที่เราไปทำถนน เราย้ายที่จากถนน โอ้ยแหลกมากเลย แหลกจริงๆ แหลกสุดยอด ก็ เดี๋ยวเรากินน้ำไม่ใช่เหมือนเดิมก่อนนะ โอเค แล้ว Ender Pearl เราหายไปไหน Ender Pearl หาย อ๋อ อยู่นั่นไง โอเค คือ game mode 0นี่ก็มา creeper ไปไกลๆเถอะขอร้อง เธอนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันทำยาก creeper มันทำยากไม่ดี ไม่ดี creeper มันทำยาก ถอยไป มึงด้วยเหรอ แจมเขาเหรอ โอเค ก็ กูแหลกเลย กูกำลังเล่นๆอยู่ดีๆเลย แหลกเลย ก็ คือ skeleton จะมีการแบบ drift แบบ เหมือน drift หลบอ่ะ ง่ายไหม มันจะ drift ข้างๆเห็นไหม เห็นไหม มัน drift ข้างๆเรายิงธนูเสร็จเรา เป็นการเพิ่ม AI ให้ม็อบ โอ้โห นี่เห็นไหม แม่ง drift แม่ง drift เอา คือจากการฆ่า skeleton นี่เราก็ต้อง drift ซ้ายแล้วฆ่ามันไปเรื่อยอย่างเงี้ย โอ้ย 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 เจ็บมากเลยนู <laughs> โอเค ก็ skeleton นี้ก็ทำเราเจ็บไปเยอะเลยทีเดียว ก็ต่อมาก็จะเป็น ม้า โอ้ย โอ้ย เจ็บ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  คือมัน คือ ก็จากที่เห็นก็คือ ม้ามันก็จะอินดี้ขนาดนั้น ก็ ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเราไม่ set spawn point อยู่ตรงนู้นเลย ทำไมต้องมาเกิดในป่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วเราก็ต้อง โหลดช้างแถวนี้ไว้ให้แม่งลื่นด้วย เดี๋ยวแม่งแหลก เห็นไหม แหลก โหลดช้างนี่ด้วย ไม่ได้โหลดมานานละ โหลดด้วย อาตมา แล้วฝนก็ตกก็ ก็ดาฟอร์ไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วของเราอยู่นี้ โอเค เก็บของเรามาก่อน โอเค ก็คือ ม้ากับ skeleton อ่ะ มันก็จะแยกกัน เหมือนกับ spider spider jockey หรือ skeleton jockey นั่นแหละ มันก็คล้ายกันนั่นแหละ แต่ว่า อันนี้จะเปลี่ยน คือแบบว่า คือไม่รู้ว่ามันต้องใช้คำสั่ง spawn หรือว่ามันเจอในธรรมชาติเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เนี่ย เห็นไหม แต่แค่ AI ของไอ้พวกนี้ก็ยังจะโง่เหมือนซอมบี้รุ่นแรกๆก็ โง่เหมือนเดิม โอเค ต่อมาก็จะเป็น หมา กับ โอ้ย ทั้งแม่งแมว ก็คือขอเยอะๆหน่อยกัน โอเค ลูกไปจัดการมันลูก ไปจัดการมัน ก็คือว่าเห็นไหม AI มันก็จะโง่ๆอย่างเงี้ย แล้วมันก็โดนหมากัดตาย แต่เขายังไม่ทำ AI ให้มันไปกัดม้านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราสามารถเลี้ยงม้าอันนี้ได้ไหม เลี้ยงได้นี่กูฟินเลยทีเดียว หรือว่าเราจะลองเลี้ยงดูไหม เฮ้ยก็ อ้าวทุกคนบอก เอามืด เอาแดง เอาแดง night vision ไป อ้าว อ้าว แปลว่าเลี้ยงได้ครับจังหวะนี้ เลี้ยงได้ไหม เลี้ยงได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ไม่รู้ เดี๋ยวไว้ลอง ก็หมาและแมวจะมี การตายเกิดขึ้นในว่าหมาและแมวจะมีชื่อหรือเปล่า ออกไปสิวะ ขอเปิดกล่องก่อน มันเปิดไม่ได้ลูก โอเค ไม่ว่าจะมีชื่อหรือไม่มีชื่อ แต่ชื่อจะเปลี่ยนไปตาม ทีมสีทีมของเรา อย่างเช่น ผมสีทีมสีฟ้า มันก็จะมีชื่อสีฟ้า ก็ชื่อแบบนี้ เราฆ่าแมว โอเค ก็จะมีชื่อขึ้น ฆ่าหมา หมาก็จะมีชื่อขึ้น หมาไม่ชื่อขึ้น หมาก็มีชื่อขึ้น หมาไม่ชื่อขึ้น สไปเดอร์มีไหม กูไม่รู้ หลบไปม้า แบบไม่ตายก่อถึกก่อ เหนียวเนี่ย อะไรจะเหนียวปานนี้ ก็เราก็จะลองเปลี่ยนสัตว์เป็น ส ไปเฮ้ย S P I D E R Spider กด โอเค ทำได้เฉพาะสัตว์เลี้ยงของเราเท่านั้น เปลี่ยนให้เป็นเหมือนเดิมก่อน O C L O T O สล็อต แปลว่าเสือดาว ตายคินเขาขอร้อง แมวนี่ถึงกับหมาแล้วมั้ยเนี่ย เห็นไหม คือ skin อาจจะไม่เปลี่ยน แต่ว่า ก็ตายได้เหมือนกัน คือมันเป็นออโซลอตแต่ว่าพอกูฆ่าแล้วมันเป็นแมว ดีมากเลย เยี่ยมมากลกบ้านลกเมืองไปตายแล้วเถอะ โอเค ก็คลิปนี้คงมีด้วยกันเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ บ๊ายบาย command ทั้งหมดอยู่ใต้ description นะครับ บ๊ายบาย